มาพี่น้องคะมื้อนี้คิดอยากส้มตำทะเลนะคะ แล้วก็รวมมิตรพี่น้องมาใส่หยังก็ใส่ลงไปเลยจ้ะมากินนำกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสู้ผูสุกคนค่ะ พอกะทิอีกแล้วจ้ะพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ วันนี้หมามีไม่ได้มาอัปเดตหนู <laughs> เอาเบิงแม่วันนี้แม่สิพามากินแซ่บพี่น้องโซ่แซ่บวันนี้โซ่แซ่บนัวเลยได้หมูอยู่กับป้าแม่บ้านเหมือนเดิมแล้วก็พี่นัทพรนะคะ
มาเบิ่งนะ
ส่วนผู้นี้เอาลูกไปพี่น้องมา ตำใส่
ก้อย
ปลาหมึก แล้วก็กุ้งสดพี่น้อง แล้วก็ผัก
ยายหนึ่งบ่สนใจกล้อง
<laughs> เออหยอกร้าน
สนใจตาหลาน
นี่มีดอกกระเจี๊ยบด้วยนะคะ อันนี้เป็นยาระบายอย่างดีพี่น้องคะผักสลัดมามาเจ้ายาวยาวจวดจวดย่าย
จ้ะจ้ะจ้ะ
ป้าแม่บ้านอยากกินตำข้าวปุ้นแต่ว่าทิพย์อยากกินแบบว่ามีเครื่องทะเลนำทิพย์ก็เลยเอาร่วมกันทั้งหมดเลย
ของข้าจะบอก
เอาแต่ว่า
ของข้าแต่ว่า
มา ใส่มือด้วยจ้ะขออย่าใส่มือแบบบานๆเท่านี้แหละ
ได้กินคำหน่อยเด้อบ่แซ่บกินคำใหญ่ๆงัดออกอืมอืมบ่แซ่บ
เอาบ่
อยากเสียจังเนาะโอ้ยสีก่อนสวงมือเด้อบัดนี้พี่น้อง
ใส่บักนาวหลายอยู่เลยคือผสมบ่
แม่นบ่ อันนี้
หึ
ถ้าลูกค้า
ตำเสร็จลูกค้าเขาพี่น้อง กุ้ง อืม
อืม
อืมแบบ
สุดยอด
ไปดองแดงพร้อม พี่นัทพี่นัทชอบกินดองแดง มาเด้อพี่นัท
เดี๋ยวมันขึ้นหอนพี่นัทเนาะ
<laughs> กินหอยกินหอย
มาอีกพี่นัทมาใหม่นั่น
อืม อืม
มาใหม่เด้อค่ะ เดี๋ยวพอแม่บ้านให้โซ่
นี่เหมือนพี่นัทมาอยู่บนบ่พอ
มา
เอาเบียร์ไปให้เจ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลย สำหรับเบียร์สามขวด
สบายให้สู้กับดำหน้าดิชน
อืม อืม ป้าบ่ได้กินดนแล้วพี่น้อง
ชอบ
แซ่บ มันมีตัวตาเฮาว่าสิตำให้เฮากินบ่ตำจักเที่ยหากสิตำ
ทำไมล่ะมึงชูกบบอก
เมื่อวานมันมีกระจิตกระใจสิเฮ็ดหยังพี่น้องเมื่อวานนี่ทิพเอาทิพเอาลูกออกเต้ามื้อแรกปวดคักไว้พี่น้องปวดปวด คืนแรกนอนบ่ได้คืนสองก็เลยกินยาแก้ปวด
อุ้ย
<laughs> ให้กินยาแก้ปวดก็เลยนอนได้พี่น้องมันหลุดบ่ปวดมันมีแต่คัดเต้าซื่อแต่ว่ามันบ่ปวดนะมันมีความรู้สึกว่าเป็นแข็งๆซื่อๆมื้อแรกอะเฮ็ดหยังก็บ่ได้โอ้ย
บ่ให้นวดให้เว้ย
อืม
ก็สิไม่แห้งนะ
หนวดกันเลยน้องไม้เม็บแล้วเว้ย
นวดซื่อ น้องครบสามเดือนเมื่อวาน มีหลายๆคนถามทิพย์อยู่นะ ว่า ทำไมให้น้องหย่านมเร็วจังเลย ก็บอกให้กินหกเดือนทั้งหนึ่งปี
บ่เข้าสิบวกเดียว
<laughs> อันดับแรกก็คือ ที่ให้น้องหย่านมก็คือ อันดับแรกเลยคือเราวางแผนไว้ว่าจะมีน้องให้น้องไมเมฟ เพราะว่าคุณหมอแนะนำเนาะถามว่าถ้าเรายังให้นมลูกอยู่ประจำเดือนก็สิบ่มาแล้วก็น้องก็จะมาช้าใช่ไหมแบบนี้
ใช่กว่าจะปรับสภาพ
อืมกว่าจะกว่าร่างกายเราจะปรับสภาพได้
ประจำเดือน ประจำเดือนสลับกับน้ำนม
ใช่ใช่แล้วเราก็เลยคิดว่าย้านมันมาช้าจั่งซี้นะก็เลยเออเออเอาออกก่อนอย่างน้อยก็ได้กินสามเดือนคุณหมอก็แนะนำสามถึงหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันที่สองก็คือ ต้องได้มาเบิ่งหลานซอยน้องพร้อมเพราะว่าที่ตื่นขึ้นมาที่ก็ต้องปั๊มนมสิได้เที่ยวปั๊มนมจั่งซี้นะเดี๋ยวก็เลยว่ามันก็น่าจะเพียงพอสำหรับน้องแล้วมันสามเดือนแล้ว นะคะเหตุผลก็คือจะเอาน้องให้มาเมฟต่อ
จักคน ทิป เอา
เออลาออกอืม ขอบูบาย
มันบ่ไหวขอลาออกมาบ้านแล้ว
ผู้หนึ่งก็สิขี่คอ ผู้หนึ่งก็สิขี่หลัง ผู้หนึ่งก็สิดึงแขนผู้หนึ่งก็สิดึงขาโอ๊ย
อืม
เตะกันอยู่
ทำไมถึงรีบมีจังทำไมถึง ไม่ให้น้องโตก่อนติ เพราะว่าทิพย์อายุเยอะแล้วค่ะแล้วก็ อยากให้มีต่อกันเลย บ่อยากห่างหลายบ่อยากห่างโดน ให้มันได้ยุ่งไปเทื่อเดียวทำใจแล้วจั่งซี้นะ อืมแซ่บบ่
อันที่บอกผู้เดียวค่ะแซ่บบ่บ่ได้
เอาไว้ละ
อืม บ่ได้กินดนพี่น้องห่างดนอีหลี เป็นเดือนพุ่นละมันก็จะแบบหน้า
มันบ่ได้มากินสิโดนแล้วเนาะ
อืม มันจะคุ้นท้อง
แม่น
จนคุ้นคอด สีมีไผเอามา
ตำพอดีเนาะบ่เผ็ดหลาย
สีมีไผเอามา ยายปะ
มึงจับไหม
อืมกินอยู่เดียวค่ะเหมือนกันแหละ
โอเค
ว้าว
มันคืออะไร
อืม
เผ็ดอยู่แต่บ่เผ็ดหลายพี่น้อง ครับ อืมครับ อืมกุ้ง
อืม
กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง อืม
หนูก็กินเหมือนกัน
กินเหมือนกัน
กินเหรอ
อืม
เพื่อนบ่อยากนอนบ่มีดนตรีบ่มีวง
อืม
วงบ่มีเมื่อคืน
ขึ้นยากหลายให้ จับ
พูดมาม่าเป็นมันนี้มามี
มา
เขาคงสิอดได้
แม่แล้วหยุ่งบ่ อันนี้คุณยายทูนยังไม่ยังไม่สอดเลย
เป็นหยังสิมาแซ่บปานนั้น สองมื้อเด้อพี่น้อง
คิดมายังอยากกินเผ็ดกว่านี้เลย
อืม
แล้วเราก็คิดว่าใส่เผ็ดเราบัดนี้เฮาตำหลายไง
แม่น ตำร้านก็เลยเป็นแบบว่า
ความเผ็ดมันเลยขยายออก อยากกินตำลาวๆอันนี้มันออกไทยๆขึ้นเนาะ มันเป็นแบบทะเลไง
ถ้าดูแต่ประเทศได้เหรอ มันมีบ่ได้ใส่ น้ำมันนะ ที่แซ่บนะรสนี้ อืมแซ่บ
ใส่เยอะอยู่ได้กุ้ง
อืม
ฮะ
อืม จุ๊บจุ๊บอยู่เตียงบ่
จ้ะ กุ้งคือหวานค่ะ
อืม มันสดนะ ป๊าดอากาศก็ดีมื้อนี้แซ่บก็แซ่บพี่น้อง
อากาศดีไม่ร้อนมาก
อืม
กัด
กินตำบักหุ่งพอแล้วบ่อยากขี่ซอขี่โกงบ่เนาะบัดนี้เนาะ
นอนสก่อนจะตื่น
แม่นตั่ว เฮ็ดยามใดก็เฮ็ดติ
เอาเลย
เดี๋ยวเขาเห็นตัว
เอาเมื่อวานนี้เด็ก ล้างตู้ซะมันสิละลายน้ำแข็งก็เลยนอนจะตื่น
อืม อันนี้มันมีซื้อมาได้
ซื้อมาจากตลาดมาห้อง
มันก็เลยเป็นตื่น
มื้อนั้นบ่
อืมเมื่อวานก่อน อืมมาย่ายมากล่ะ
ก่อน
อืม แซ่บพี่น้อง
ดูอัพหวานเนาะ กินแล้วบอก
อืม อร่อย ลูกค้าแท้นะมันไม่ได้ผัดผักแซ่บที่นี่
ไม่ได้
ลูกค้าเข้ามา
เออ
อืมขอบคุณค่ะ
ลูกค้ามา ขอกินเลยก่อน
ตำปลา
แต่ปลาสองตัวค่ะ
จ้า เป็นข่าวไม่เห็นพี่เล่น กะเช้ากะดึก
กะกลางเว้นนอน
อ๋อขอพี่น้อง คลิปนี้ อยากอยากไป ฝากน้ำลูกค้าให้หน่อย คือหอดคือเก่าเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจให้เก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
มันก็หวาน